สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็นะครับจะพานะครับท่าน นะครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับรถไถ ตัวนี้จะเป็น TT45 ครับ47แรงนิวฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นรถไถครับคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับเพื่อน วันนี้ก็นะครับจะมาให้นะครับ ความรู้นะครับสำหรับท่านที่นะครับ อยากจะรู้ว่านะครับรถรุ่นนี้นี่หลังจากนะครับที่ใช้นะครับ มาอย่างโชคโชนนะครับครบ 4,000 ชั่วโมงครับเพื่อนนี่ครับชั่วโมง ขึ้นมาที่ 4,000 นะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับเพื่อนปัญหาที่มันเกิดนะครับกับ เจ้า TT45 นิวฮอลแลนด์ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างครับ อันนี้นะครับก็ เป็นนะครับประสบการณ์จริงจากคนใช้จริงครับเพื่อนอันนี้คือใช้จริงๆนะครับ ปัญหาแรกเลยนะครับเพื่อน นะครับ อันนี้ซีลดุมล้อหน้านะครับ ตรงนี้นะครับก็สองข้างก็ไปแล้วนะครับ ลูกหมากนี่ก็นะครับเริ่มนะครับ ลูกหมากก็เริ่มโยกแล้วนะครับเพื่อนมันไม่ได้ว่ามันไม่ทนครับเพื่อนแต่ว่ามันถึงกำหนดนะครับ 4,000 ชั่วโมงครับก็ต้องถึงกำหนดที่เราต้องนะครับต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับสายไฮดรอลิกนะครับที่เป็นตัวนะครับปั๊มพวงมาลัย power นะครับเพื่อน ตัวนี้เป็นเส้นที่3แล้วนะครับเพื่อน แล้วก็นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะเพื่อนอันนี้ก็นะฮะ เปลี่ยน O-ring นะฮะเปลี่ยน O-ring เรียบร้อยแล้วครับ1ชุดนะครับ O-ring ตัวนี้นะครับก็ ใช้ของนะครับรถแมคโครนะครับ น่าจะเป็นตัวของฮิตาชินะครับเพื่อน จะเป็นตัวเดียวกันเปียบนะครับกับปั๊มของ นิวแลนด์ตัวนี้นะครับ ก็ราคาที่ผมไปซื้อนี่ครบชุดก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 นะครับเพื่อน ปัญหานะครับ นั่นคือชุดแรกนะครับผม ตอนนี้ก็มาเป็นนะครับ พวก ปัญหาพวกนะครับเครื่อง อันนี้นะครับก็ผ่านการผ่าแล้วนะครับเพื่อน จะเป็นชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์เป็นเพลาแกนนะครับเป็นเกียร์ shuttle ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีวิ่งลงมานะครับเพื่อนแล้วก็จะมีแกนเข้าไปข้างในนะครับ ก็ต้องเอาแกนนะครับไปเข้าโรงกลึงครับพอกแกนใหม่นะครับเพราะว่าแกนนี่ใช้งานมามากนะครับแกนมันก็สึกครับสึกน้ำมันก็จะมีน้ำมันซึมออกมานะครับ รู้สึกว่านะครับซีลนะครับที่เป็นตัว ซีลกันน้ำมันออกนะครับซีลประมาณ40 บาทแต่ว่า ค่าแรงถอดเนี่ยก็จะ 4,000 นะครับเพื่อน แล้วก็ค่าโรงกลึงก็ ประมาณ600นะครับ แล้วก็ น้ำมันแล้วก็เบสเสร็จก็ นะครับก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับเพื่อนค่าแรง 4,000 นะครับ อันนี้ก็แต่เกียร์ไม่ได้เสียไม่ได้พังครับเพื่อนแต่ว่าเพลานะครับเพลาแกนของซัตเทิลตัวนี้นะครับมันสึก แล้วทีนี้ก็จะมีน้ำมันซึมออกมานะครับ น้ำมันซึมออกมานะครับจากช่องตัวนู้นนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ช่องตัวนี้นะครับ เอาไปทำนะครับก็ นะครับไปพอกแกนแล้วก็เข้าโรงกลึงประมาณ400นะครับถึง600บาทแต่ค่าแรงถอดใน 4,000 นะครับ แล้วก็บวกค่าน้ำมันนะครับไฮเหล็กอีกนะครับ2แกลลอนก็ประมาณ 4,000 นะครับเพื่อน อันนี้ที่ทำมานะครับ ล่าสุดก็เป็นนะครับเพื่อนๆ ก็ไปทำคลัตช์มานะครับว่ารถคลัตช์หมดนะครับ ก็ไปทำคลัตช์มาก็นะครับเปลี่ยน ไม่ได้ยกซุ้มนะครับก็แค่นะครับแค่ไปปาดแล้วก็ใส่แผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ คลัตช์ตัวนี้ก็ล่าสุดก็หมดไป 22,000 นะครับเพื่อน นะครับ อันนี้นี่ 4,000 ชั่วโมงนะครับก็มีความรู้สึกว่า ถ้าคนนะครับไม่รักษานะครับจริงๆครับ คือนี่ปล่อยปละละเลยนะครับไม่รักษา ก็น่าจะไปหมดทั้งคันแล้วครับแต่ว่าบังเอิญนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวนะครับเพื่อน ก็เลยค่อนข้างจะ อันนี้ขนาดมือเดียวนะครับนี่ยัง ส่วนระบบนะครับ ชุดไถนี่ก็นะครับ 4,000 ชั่วโมง พวกนี้ก็นะครับผ่านการนะครับ ตัดเปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าตาควายนะครับเพื่อน หรือจะตาควายตาไก่ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับมี4ตัว นะครับชุดละ2ตัวนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนใหม่นะครับพวกนี้นะครับถ้ามันหลวมนะครับเวลาไถเนี่ยทำให้ผานนะมีโอกาสสะบัดหรือเป๋ได้นะครับเพื่อน พวกสลักอันนี้ก็นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้ ข้างในนั้นก็จะเป็นนะครับแกนเพลาตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืนนะครับ2ตัวนะครับ เปลี่ยนแกนเปลี่ยนลูกปืนนะครับนี่ก็เปลี่ยนลูกปืนขี้เมาก็เปลี่ยนนะครับหน้าหลังนะครับ นี่ก็ลูกปืนนะครับตับเล็กตับใหญ่ อันนี้ก็นะครับ2ตัว2ตัวนะครับเพื่อน เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับแต่ว่า ก็ให้เยอะก็ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า ตัวที่เราเปลี่ยนก็ดีแต่ก็ยังมีตัวที่มันสึกมันหลวมนะครับ 4,000 ชั่วโมงนี่ปัญหาตามมาก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับเพื่อน มาดูฝั่งทางนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพวกเครื่องก็ยังดีนะครับ กำลังก็ยังดี นะครับทำแค่คลัตช์นะครับก็ว่า ช่างบอกว่าก็นะครับน่าจะถึงเวลาที่ต้องทำแล้วครับเพื่อนเพราะว่า 4,000 ชั่วโมงแล้วครับ ก็นะครับมาฟังเสียงกันครับ อันนี้ดัดแปลงครับ ดัดแปลงทำเหมือน6610ครับเพื่อน ครับก็เสียงก็ประมาณนี้ครับก็ยัง เครื่องก็ยังถือว่าฟิตอยู่นะเพื่อน แต่ของเจ้าหนึ่งก็เป็นจอห์นเดียร์นะครับอีกค่ายหนึ่งก็ ทำงานก็รุ่นๆกับผมครับแต่ว่า เจ้านั้นก็นะครับเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบนะครับมีความรู้สึกว่าเครื่องจะ หลวมเร็วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของนะครับไม่ได้ใส่กรองเปียกนะครับ อันนี้นะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับเพื่อนเพราะว่าไม่ได้ลงนะครับคลิปรถไถนั้นนะครับเพราะว่า นะครับบางท่านก็อยากจะทราบว่า นะครับความทนหรือว่าความของฟอร์ดนะครับอึดของฟอร์ดเนี่ยมันอึดจริงไหมครับ อึดดีครับเพื่อนใช้ดีแต่ว่า นะครับระยะ 4,000 ชั่วโมงก็ต้องดูแลกันหน่อยแหละครับเพื่อนเพราะว่า เหล็กนะครับทุกอย่างก็มีการสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับ ครับ วันนี้ก็จะไปไถนาครับ คลิปนี้ก็นะครับ ฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ 4,000 ชั่วโมงก็ฝากดูแลให้นะครับเช็คให้ดีนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อย่าให้ขาดนะครับเพื่อนรถยิ่งเก่าต้องยิ่งดูแลครับ ขอบคุณครับ